สวัสดีครับเราอยู่กับน้องๆมกรุงเทพ
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟังค่ะ ชื่อมิ้นค่ะ
ทีนี้เรามี product ใหม่เอ๊ะ product เราอยู่ไหนนะ อ่าโอเคหยิบมาซิมันคืออะไรนะมันชื่อว่าอะไรนะ
อีดามาเมะนะคะเป็นถั่วแระญี่ปุ่นผสมข้าวโพดอบกรอบนะ
อีดามาเม เป็น product ใหม่ของเราซึ่งเราอยากให้เขาชิมมากๆเลยว่ามันจะอร่อยขนาดไหนแกะเลยชิมเลย
มันกรอบๆนะคะ แล้วก็เคี้ยวเพลิน แล้วก็แบบมันไหลๆเลยอ่ะ อร่อยมาก
อ่าเพราะมันไม่ผ่านการทอดใดๆอ่ะความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากเลยค่ะ แบบแตกต่างจากแบบทั่วไปมากเลยแบบว่า อร่อย
อ่ะก็คือง่ายๆคือมันแปลกใหม่มากขึ้นแหละเพราะโดยปกติมันจะไม่กรอบใช่ไหมล่ะ มันจะนิ่ม
ไม่รู้สึกถึงน้ำมันอะไรเลย
ๆใช่ เห็นไหม
อร่อยฟินเคี้ยวเพลินเกินห้ามใจ